Golden เติมเกมเปิดให้บริการใหม่สำหรับการเติมเกมผ่านเว็บไซต์ได้แล้ววันนี้ เพียงเข้าไปที่เว็บไซต์ golden เติมเกม .com เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้น เติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โปรโมชั่นสำหรับเกม RoV มีให้เราเลือกหลากหลายรูปแบบ ใช้เพียงแค่ Open ไอ ดี สามารถเติมได้ปลอดภัยไม่มีโกง คุ้มทุกโปรโมชั่น อยากเติมเกมประหยัดราคาถูก ทักมาเลยที่ แอดไลน์ Golden เติมเกม มีแอดข้างหน้าด้วยนะครับ ส่วน Facebook Golden เติมเกม เติมเกมราคาประหยัด หรือว่าคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับผม สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hutton Channel เช่นเคยนะวันนี้เรามาอยู่กับ เขาเรียกว่าการแก้ทางหรือว่าการดักเงามูราดนะครับผมมันเริ่มมาจากผมค่อนข้างที่จะหงุดหงิดมูราดนะครับผมก็เลยแบบรวบรวมฮีโร่ในณคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับว่ามีตัวไหนแก้ทางได้บ้าง แล้วก็เอานะที่ว่ามันลง rank ได้แล้วก็สามารถแก้ได้จริงๆนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูตัวแรกกันเลย เริ่มที่โอเมนนะครับโอเมนเป็นตัวที่แก้ทาง มูราดง่ายที่สุดแล้วนะครับ การจับการอะไรง่ายสุดแล้วเนาะ ulti ปุ๊บ นี่นะครับ ดักเงามูราดง่ายๆเลยนะครับ เรา recheck ให้ดูอีกรอบนะครับ ปึ๊บดึงแค่นี้เลยนะครับ แบบสไลด์เข้าไปเลยง่ายๆนะ หรือไม่ก็เราสามารถดึงด้วย skill ดึงด้วย skill หนึ่งก็ได้นะครับ เอาใหม่ recheck กันอีกรอบนะครับ ดึงด้วย skill หนึ่งอ่าแบบนี้นะครับผม ตัวต่อมานะครับจะเป็นฉีนี่ครับผม up skill ให้แล้วก็รอ ulti ผลักง่ายๆนะครับ และ combo ตายได้ด้วยสำหรับตัวนี้ มาถึงเซฟิสกันบ้างนะครับเซฟิสก็สามารถกระโดดแทงได้เนาะ ฮึบโดดสวนป๊บปั๊บระเบิดอะไรทำนองนี้นะครับ ใครเล่น jungle หรือว่าใครเอาเซฟิสมา offlane สามารถกระโดดแก้ทางได้เนาะก็จับทางในการดักเงาของมูราดไปนะครับ เดี๋ยวเรา recheck ให้ดูอีกรอบนะครับ ตัวถัดมาจะเป็นแรสนะครับ ลูกรักอีกหนึ่งตัวที่ผมชอบเล่นนะครับผมเอ่อก็เกิดจากความรำคาญนะครับก็เลยเอามาแก้ในตำแหน่ง offlane ซะเลยนะครับ เป็นแบบคอนเทนต์ขำๆนะครับ แต่ก็สามารถแก้ได้เลนกลางก็ดักได้นะครับปึ๊บ ลากแบบนี้อ่าแต่ถ้าแบบ full damage เขาก็จะตายเลยนะครับ ตัวถัดมานะครับจะเป็นของเรียวมะเนาะก็เรียวมะนี่มี pro player หรือว่าอ่าในการลง rank เนี่ยก็สามารถหยิบเรียวมะมาแก้ทางได้ ถามว่ามันแก้ทางได้ยังไงนะครับ ก็สามารถจิ้มแต่ว่าเอามูราดไม่ตายนะไม่เหมือนพวกโอเมนไม่เหมือนพวกสีไม่เหมือนพวกแรสนะครับ ก็สามารถจิ้มแล้วทำจังหวะได้แล้วให้เพื่อนรุมในณจังหวะนั้นนะครับ
が刻まれているのか。
แต่จริงๆแล้วเนี่ยอ่าในการที่เราแทงไปแล้วเนี่ยเราไม่สามารถกด ulti ได้นะ เพราะว่าเขาจะ warp กลับล่างทีเดียวนะครับ เราแค่แบบปึ๊บแบบนี้ไม่ได้เลย เราแค่ต้องจิ้มแล้วกดตีธรรมดาหนึ่งทีนะครับเดี๋ยวลองใหม่ แค่นี้เลยสำหรับการเล่นเรียวมะ ก็ทำแค่สร้างจังหวะแค่วิเดียวสามารถตายได้เลยครับปุ๊บแบบนี้นะครับผม ตัวถัดมาก็จะเป็นตัวของริกเตอร์นะครับ แต่ว่าเจ้าตรงนี้จะทำจังหวะยากหน่อยต้องดักในพุ่มเอานะสมมุติว่าเพื่อนๆดักเขาอยู่แบบนี้สมมุติเลยนะสมมุติแล้วก็งัดหนึ่งงัดครั้งที่สองไม่แบบไม่ต้องกดตีนะครับ ไม่งั้นเราจะงัดไม่ทันเออประมาณนี้สำหรับริกเตอร์นะครับ ตัวต่อไปนะครับผมจะเป็นรุกรุกนี่ก็สามารถขัดจังหวะเหมือนกับไอ้นี่เลยโอเมนนะเพื่อนๆมันก็จะออกทรงแบบง่ายๆหน่อยนะครับ ไม่ต้องแบบไปกะจังหวะอะไรมากมายเนาะก็ใช้แบบ skill สอง dash ไปเลยครับ dash และก็ยิงแบบนี้อ่าเผื่อแบบเลือดมูราด low จริงตัดเขาตัดสินใจจะสับนะครับ เราสามารถ flicker เข้าไปยัด skill สองแล้วก็กด skill หนึ่งยัดใส่หน้าเขาได้เลยนะครับบาบแบบนี้นะครับ มาต่อที่วูคองนะครับ ตัวนี้สามารถโซโล่ได้นะเพื่อนๆโซโล่ได้เลยในการออกของแบบ full damage นะปึ๊บแบบนี้เลยครับผมประมาณ skill สอง skill มูราดตายแล้วนะครับ ก็กะจะว่าในการ ulti ของมูราดแล้วเราก็ ulti สวนไปเลยนะครับ มันจะ stun พอดีปุ๊บแบบนี้อ่าตัวถัดมาของเรานะครับจะเป็นในส่วนของยีน่าเออเอาใหม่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 เออไปติดล็อกโอเคครับอ่าเดี๋ยวรอมูราดสับนะครับ แล้วก็ใช้ skill สองตอนที่เราประกบดาบแบบนี้นะครับผลักได้เลยอ่าเผื่อจังหวะที่แบบเราปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเอ้ยแม่งสับพอดีว่ะเราประกบดาบเลยครับผมประมาณนี้ ตัวถัดไปนะครับส่วนไทยถ้าเจอเล่นเอมิลี่แล้วเจอมูราดนะครับก็สามารถทำได้เหมือนกัน อ่าแต่ว่ามันจะเหลือสักติ่งหนึ่งผมเคยเล่นแล้วนะมันจะเหลือสักติ่งหนึ่งใน เอมิลี่สายคริเหลือนิดเดียวเลยเพื่อนๆก็สามารถลดเลือดเขาได้ก่อนตอนในเลนก็พอเขาสับก็ปิดฉากเขาได้เลยครับผมเรามา recheck อีกที พอสับแล้วใช้ skill สองดีๆนะครับ อ่าสับเขาได้แบบนี้นะครับผม เรามาอยู่ในเรื่องของร็อกซี่กันบ้างนะครับตัวนี้ง่ายมากเพื่อนๆถ้าตัวนี้ไม่โดน nerf นะผมก็คิดว่ายังมีคนเล่นอยู่เออแต่ว่าเผื่อใครแบบเออเป็น main ล็อกซี่แล้วแบบเผื่อกลับมาเล่นหรือว่าใครแบบอยากลองลองเล่นล็อกซี่เรามีวิธีแก้ทางเขานะครับง่ายๆเลยจับ <laughs> แล้วให้เพื่อนลุมตีนะ ไม่ต้องคิดอะไรมาก recheck กันใหม่นะครับผมง่ายๆเลยรอเขาสับ แบบนี้นะครับ แล้วคิดดูสภาพแบบเอ้ยจับอยู่โอ้โห นาคอสเข้าแพนด้ากระโดดเข้าไม่เหลือไม่รอดนะครับอีกอย่างหนึ่งอยู่ใกล้ป้อมนะครับปุ๊บ เราสามารถ flicker เข้าไปในป้อมได้อ่าเดี๋ยวลองดูอีกทีนะครับ ชอบมากง่ายมากนะครับ ฮึบมาเฮ้ยเข้าป้อมเลยเพื่อนเอื้อเอื้ออู้ตายนะครับ damage ร็อกซี่เวทก็สามารถฆ่าได้นะครับผมก็ประมาณนี้ ส่วนซูก้านะครับก็สามารถทำได้เหมือนกันโดย ulti เขามี stun เนาะก็กระโดดทับแบบนี้นะครับหรือว่าหรือว่านะครับเดี๋ยวผมจะใช้ skill สองเนี่ยต่อก่อนเดี๋ยวตอนนี้ recheck ทีนะครับ โอ้โหกว่าจะสับว่ะเพื่อน อ่าประมาณนี้นะครับอีกอย่างหนึ่ง สวดด้วย skill สองแล้วกด ulti เราจะได้สองท่านะครับ สับดิ เออแล้วโป๊ะแบบนี้นะครับทำได้เหมือนกันแล้วก็ตามด้วย ulti อีกหนึ่งทีนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะทำ combo ให้ดูเลยแล้วกันนะครับ โป๊ะแล้วก็ป้าบแบบนี้อ่าถ้าใครเล่นซูก้าแล้วเจอมูราดนะครับก็ทำได้ประมาณนี้สามารถคิวได้เหมือนกันนะครับ มาถึงคิวของเพนนะครับ ใบสองหนึ่งแบบนี้โอ้โหมูราดใกล้ตายแล้วนะครับเออเดี๋ยวเรามา recheck ทีมันจะเป็นแบบใบมากกว่า stun นะก็ทำให้แบบมูราดงงได้นะครับตอนที่เขาแบบสับอยู่เนาะ แบบมันเหมือนใกล้เสร็จแล้วแหละแต่ว่าเอ้ยอ้าวกูใบชิบหายแล้วโดนเพนสับสองทีร่วงเลย ประมาณนี้นะครับผมสำหรับเพนนะ มาถึงขวัญใจชาวเกี่ยวข้าวกันบ้างนะครับเอนโซครับผม รอครับ แล้วใช้ skill สองโซ่ป้าบลากเข้ามาแล้วปึ๊บปุ๊บแบบนี้นะครับผมตัวนี้ก็สามารถทำได้เหมือนกันเนาะก็สองตั้งสองจังหวะเพื่อนๆสามารถดึงให้เพื่อนเราลุมกระทืบได้เออแต่ว่าเราโซโล่ไม่ได้นะมันอาจจะยากหน่อยแต่ถ้าดึงมาให้เพื่อนนะครับได้เลยนะครับผมประมาณนี้สำหรับเอนโซนะครับปึ๊บป้าบอ่า นาครอสนะครับผมเป็นหนึ่งตัวที่สามารถแก้มูราดโคตรจะง่ายนะครับ ยกปาดครึ่งหลอดเพื่อนๆ ได้คลีได้อ่าของเจาะเกาะมูราดแทบจะเดี้ยงแล้วนะครับสองกึ๊บปึ๊บปาดแบบนี้ง่ายๆนะครับ โอ้ยแล้วผมมาในส่วนของน้องคีร่ากันบ้างนะครับก็ใช้ skill หนึ่งกระโดดแบบเฉียงๆหน่อยนะปึ๊บดึงมาตรงนี้ครับมันจะ stun เออ แค่วิเดียวอ่ะตายได้เหมือนกันนะครับ เฉียงๆนะอืม กระโดดตรงตัวมันจะไม่ค่อยแบบกระตุกกระตักเท่าไหร่นะครับโดดเฉียงๆเพื่อนๆอ่ะตรงๆอย่างเงี้ย โดนนะครับแต่ว่า โดดแบบเฉียงๆดีกว่า ปึ๊บ อ่าแล้วลากมาแบบนี้นะครับ มาต่อในของอาโดอินนะสาย support อ่าสาย roaming สาย offlane นะครับ offlane จะเห็นน้อยหน่อยแต่ว่า support นะครับสามารถ stun ได้เหมือนกันแต่ว่าจะกด skill หนึ่งเนี่ยไม่ทันเนาะก็ ulti อย่างเดียวนะครับ ปักเสาปักเสา ปึ๊บรอเขาสับนะครับแล้วปักเสาแบบนี้นะครับให้เพื่อนรุมตีอ่า เทนเทพเจ้าไททันเกราะนะครับสาย support อ่าโรมมิ่งนะครับ แก้ทางได้ด้วย skill หนึ่ง การวิ่งของเขา สับครับ สับดีครับอืมแบบปึ๊บ จังหวะสอง โคตรนานเลยนะเพื่อนๆอันเนี้ยรุมมูราดได้ ง่ายขึ้นเออต้องบอกว่าง่ายขึ้น recheck อีกทีนะครับค่อนข้างที่จะนานเลย skill หนึ่ง แล้วซ้อมด้วย skill สองแบบนี้นะครับสำหรับเทน สำหรับบาวดัมก็มีให้เห็นบ้างๆนะครับแต่ก็ช่วงนี้ไม่เยอะเนาะ เผื่อแบบใครเจอครับก็ง่ายๆเลยงัดแบบนี้ แบบว่าถ้างัดแล้วกด ulti ได้ไหมไม่ได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะทำให้ดูปึ๊บ นี่มูราด dash ออกง่ายๆเลยนะครับผมนี่ขนาด เอ ไอ นะยังหลบได้เลยถ้าเป็นคนโอ้โหหลบได้ง่ายๆเลยนะครับผมสำหรับบาดัมก็ประมาณนี้ มาต่อที่ที่กิลเดอร์นะครับผมสาย poke support สาย poke อ่าแก้ได้เหมือนกันนะครับ รอลงแบบนี้เลยง่ายๆนะครับกด ulti รอก็ได้ รอสับครับกด ulti รอเลย เฮ้ยทำไงเออกด ulti flicker ยัดใส่เลยนะครับถ้าเราอยู่นอกระยะเนาะ ulti flicker ก็ช่วยได้นะครับสำหรับกิลเดอร์ก็ประมาณนี้นะครับผม เซเนียลใช้ skill สองกระโดดใส่มูราดได้นะครับตัวนี้ก็จะฮิตคิดหน่อยในการลง rank ลง rank นะครับหรือว่า combo เกี่ยวกับ jungle offlane นะครับสามารถกระโดดแบบนี้ได้นะครับผมเป็นตัวที่แบบใช้ได้เลยเนี่ยเพราะว่าการโดดหรือว่าลอยของเซเนียลค่อนข้างที่จะนานเลยนะครับ skill สองของเซเนียล ดัก ป๊าบอ่าแบบนี้นะครับผมแล้วเพื่อนก็แบบรุมเลยเฮ้ยมูราดโดนว่ะเอาแม่งเลยอะไรประมาณนี้นะครับผม เอาใจสาย hook กันบ้างนะครับก็ hook เดวเลอร์แกร็กนะครับสามารถดึงได้ดูดได้นะครับ ลางเงาดึงแบบนี้นะครับหรือว่าอ่าเรารักษาระยะหน่อยเห็นเงาอะไรเงี้ยก็ ใช้ skill สองกับการดักล่างเงาดีๆนะเพื่อนๆอันนี้ต้องกะกันดีๆเลยนะครับไม่งั้นมันจะยากมากเนาะ ดึงมาปุ๊บแล้วก็ดูด ulti อีกทีอ่ะ recheck อีกรอบนะครับสำหรับตัวนี้ ไกลหน่อยปุ๊บมาแล้วก็ ulti ใส่ ดูดได้นะครับอีกที อ่ะแต่ถ้า ulti เนี่ยไม่ได้เออ ulti เนี่ย มูราดมันจะไปก่อนร่างทรายนะมันจะสับเสร็จก่อนอ่าแบบนี้เอออันนี้ถือไม่ได้ต้องดึงแล้วค่อยดูดนะครับ นี่ผมก็เพิ่งลองนี่แหละ ulti ไม่ทันนะเออ ulti ไม่ทันจริงนะต้องสองก่อนแล้ว ulti ถึงจะทันนะ มาถึงตัวคอของมีน่ากันบ้างนะครับตัวนี้ก็จะทำให้เพื่อนเนี่ยฆ่ามูราดได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับก็ระยะเวลาในการดึงหรือว่าการคอเนี่ยค่อนข้างนานนะครับกว่ามันจะหลุดพ้นได้โอ้โห เพื่อนลมเสร็จแล้วนะครับผมอีกรอบหนึ่ง ดักง่ายๆครับดึงแล้วกด ulti ใส่ มีระยะค่อนข้างที่จะนานนะครับสำหรับในการรุมมูราด สาย support สาย offlane ทำได้แบบนี้นะครับผม สำหรับลัมเบอร์นะครับลัมเบอร์ใน patch นี้ไม่ค่อยเห็นนะแต่ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับปึ๊บอ่ากระแทกหลัง ไอ้ลัมเบอร์เนี่ยมันจะส่ง ลูกบอลไปข้างหลังอยู่แล้วนะครับพวกฮีโร่ฮีโร่อะไรเงี้ยสไลด์ป้าบแบบนี้นะครับผมหรือว่าถ้าใครไม่ทันจริงๆรอ skill หนึ่งก็ได้นะครับผม สองแบบเออแบบเนี้ยมันจะมีจังหวะที่แบบเอ้ย สไลด์ไม่ทันมูราดหนีได้ก่อน กด skill หนึ่งอย่างเดียวนะครับ อ่ะอย่างเนี้ยเดี๋ยวผมจะกด skill หนึ่งแล้ว ป้าบเออแบบนี้นะครับส่งไปให้เพื่อนแบบเรากินเราใช้นี่ครับผม ประมาณนี้สำหรับลัมเบอร์นะครับ อารัมผู้สาวขาล็อกไม่ใช่ขาเลาะนะขาล็อกนะครับ ulti รัวๆเลยแค่นี้นะครับ ง่ายๆเลยตัวนี้ <laughs> ยืนใกล้ๆครับแล้ว ulti ป๊าบเนี่ยมันจะมีแอนิเมชันของมูราดนะครับ ยังสับไม่เสร็จแต่ว่ากดได้เออมันจะยังสับไม่เสร็จนั่นแหละ ดูแอนิเมชันดีๆปกดรัวๆครับไม่กลับร่างเงาไม่ได้โดนก่อนนะ โดนก่อนแน่นอนนะครับเจ้าตัวนี้ก็ทำได้เหมือนกันแต่ว่าอารัมใน patch นี้ไม่ค่อยมีคนเล่นนะครับ ดาซี่ครับผม ป๊าบล็อก อ่ากลับไปได้นะครับหมายถึงว่า กลับไปในวงของเรานะครับล็อกได้เหมือนกัน แต่ข้อเสียอย่างเดียวที่ ดาซี่นะครับผมไม่เอามาแก้ทางก็เลย skill สองที่เพื่อนคือ skill สองเนี่ยมูราดหลุดได้เลยนะเออประมาณนี้นะครับผมผมก็เลยแบบเออ มันก็ล็อกได้ก็จริงมันแก้ได้ก็จริงนะครับแต่ว่ามูราดกด skill สอง มันหลุดเหมือนกับมันกดล้างไปเลยนะครับ อันนี้คือข้อเสียของดาซี่แต่ถามว่าถ้ามูราดไม่มี skill สองมันก็ดีแต่ผมคิดว่าเขาน่าจะเก็บ skill สองไว้หลบไว้หนีอยู่แล้วเนาะสำหรับพวกมูราดนะครับ ประมาณนี้สำหรับดาซี่แต่ผมคิดว่าไม่ดีว่ะเพื่อนๆ ตัวนี้ผมเพิ่งทำแบบสดๆไปเลยนะครับ skill หนึ่งวางแถบง่ายๆเลยอารมณ์คล้ายๆแบบกิลเดอร์นะครับแต่ว่าแถบจะเล็กหน่อยค่อยๆเล็งกันนะ ดีแล้วกดทันเกือบตาย อ่า สับเพื่อน ปึ๊บ นี่คือการติดแถบมันเหมือนกับกับดักหนูนะครับวางไว้เลยแล้วทำไงให้มูราดมันตายพี่นี่วางปึ๊บ ลวกนะครับเมื่อกี้ผมกดแค่ skill หนึ่งและ skill สามนะครับถ้าวาง skill สองไปด้วยคือครบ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  combo นะครับ recheck กันเลยตายแน่นอนครับสายเวทปั๊บ อันนี้ recheck ให้อีกรอบนะครับว่าเออแถบเนี่ยมันวางก่อนแล้วก็ทำได้นะครับวางก่อนแล้วก็ skill สองแล้วก็ ulti ครับ combo ประมาณนี้เลยนะครับเพื่อนๆเหมือนกับ ปึ๊บปึ๊บแล้วก็กด ulti อีกรอบ แค่ เราดักร่างเงาของมูราด เออเผื่อใครแบบเล่น mage แล้วเล่นอเลสเตอร์นะครับเจอมูราดไม่ต้องกลัวอีกต่อไปนะครับสามารถฆ่าเขาได้เลย recheck ให้รอบสุดท้ายนะครับ <laughs> แบบนี้เลยนะครับผม เป็น mage ที่เล่นโคตรง่าย stun ก็ง่ายนะครับมูราดโคตรกลัวผมเล่นมูราดผมยังกลัวเจ้านี่เลยนะครับรอยกหมดไม่สนลูกใคร นี่แต่ขนาด เอ ไอ ยังเดินหนีเลยนับภาษาอะไรอะคนอะแม่งเล็งปุ๊บ โอ้โหลอยกูนึกว่ากระโดดแบบมาริโอ มาริโอจัมป์อะ แบบนี้ครับง่ายๆเลยแก้ทางมูราดโดนแบบเนี้ยตายทุกรายนะครับเพื่อนรอแบบลุมสกรรมเลย มาต่อที่ลิเลน่านะครับ ถามว่าโซโล่ได้ไหมนะครับ ไม่ได้นะครับ แต่ว่ามีจังหวะที่เบรกได้อยู่ให้เพื่อนรุมสกรรมได้อีกหนึ่งตัวนะครับ สับโป๊กใช้ skill สองโป๊กเลยครับ แบบนี้นะครับ stun คือหนึ่งวิใน RoV อ่ะมันนานมากนะครับ นานโคตรๆเลยทำให้หนึ่งตัวสามารถตายได้ อารมณ์คล้ายๆแบบแทงของเรียวมะตายอะไรอย่างนี้นะครับ ให้เพื่อนรุมสกรรมเอาเออ ใส่รอบ ประมาณนี้นะครับ ตัวสุดท้ายที่ผมจะแนะนำก็โตโร่นะครับ ผมคิดว่าทุกคนเนี่ยเล่นลงแรงอยู่แล้วเนาะก็อันนี้ง่ายๆเลยนะครับ stun นาน ถือว่านานเลยลอยนานอยู่นะครับ รอเขาสับ ปึ๊บแบบนี้นะครับ ง่ายเลย ง่ายแบบง่ายเลยนะครับ แต่ถ้า ulti ไม่ทันนะเพื่อนๆ นานค่อนข้างที่จะใช้ร่ายเวท หรือว่าร่าย ulti ค่อนข้างที่จะนานนะครับ ดูดิ กว่าจะสตรง stun เสร็จนะครับ skill หนึ่งแนะนำเลยนะครับ ลอยไปเลยดิ ตัวท้ายไปคลิปขอแบบลอยลอยลอยไปซะลอยไปซะ เออ ประมาณนี้นะครับสำหรับโตโร่ ไปไหนแล้ววะนะ หายไปจาก map แล้ว <laughs> ก็ครบแล้วนะครับสำหรับฮีโร่ที่ผมได้แนะนำในการลง rank นะครับ เวลาที่เจอมูราดเนี่ยเพื่อนๆก็ไม่ต้องกลัวอีกต่อไปนะครับผมเกิดจากเอ่อความหงุดหงิดของมูราดนะครับ มันแบบเดี๋ยวแม่งสับแล้วเดี๋ยวแม่งสับผมแล้วผมก็เลยแบบหาตัวแก้ทางแม่งเลยนะครับกูแบบไม่กลัวแล้วนะครับ ใน rank ก็สามารถจับจังหวะกันได้นะครับ ก็แต่ใครชอบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเลยนะครับผมสวัสดีครับ หรือว่าถ้าใครมีตัวเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผม